Hello everybody and welcome back CKKID Channel สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนและ
พี่เอกนะครับ
วันนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า
พิกกี้
เอาพี่ฝนเหรอ พี่ฝนเป็นเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ธรรมดาก็ยากอยู่แล้ว
พี่ฝน <laughs> พี่ฝนเป็นเหรอไม่นี่ พี่ฝนยังเดินเข้าไปต้มเตี้ยมอยู่เลยนะ อ้าวจริงดิ
อืม
ฉันกลายเป็นหมูพิกกี้
กุญแจสีทองกุญแจสีส้ม
พี่ฝนกลายเป็นหมูพิกกี้ไปแล้วครับทุกคน เอาแล้ว ตอนนี้ เอ้ยพิกกี้พิกกี้ช่วยฉันด้วยเฮ้ยช่วยฉันก่อน แกมาช่วยฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยจัดการเจ้าผู้ร้ายพวกนั้นเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะช่วยแกเองแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเอาแล้วนี่ไงมาพวกเราออกมาเลย
นะพี่เอกปล่อยมันไปแล้ว
มาดิ แกก็ออกมาดิแกไม่ออกมาล่ะ แกออกมาสิ ไปช่วยกันทำมาหากินแล้ว
อันนี้ประตูฟ้าเนาะ
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ฉันกลายเป็นหมูพิกกี้ เอาแล้วนะเอ้ยปลาทองมายิงเหรอโอ้โห <laughs> เฉียวไปนิดเดียว
ทองโหดมาก
ปลาทองเฉียว จุกหนีปลาทองก่อน จุกหนีปลาทองก่อนปลาทองอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาทองอยู่ไหน
ห้องนี้มันปิดเนาะ
ปลาทองอย่าแอบ ตึงตึงตึง ปลาทองปลาทองเหรอ
อ๋อมันเป็นห้องเดียวกันตรงนี้โอเค
เอ้ยเอ้ย เอ้ยจะหนีไปไหน
โอ้ยมีน้องจอยเข้ามาเพิ่มอีกคนนึง
หนีไปไหนทุกคน เอ้ย เอามาเพิ่มอีกหนึ่ง <laughs> เอาแล้ว
อืมสีแดงอยู่ตรงนี้สินะ
เฮ้ยทำไมคนนี้ก็ใส่แว่นด้วยอ่ะเพื่อนเราใส่แว่นด้วยอ่ะอย่าไปทำเขา
ไหนอะ ซุ่ม ซุ่มซุ่มซุ่ม
อย่าทำเขาอย่าทำเขานี่อย่าทำเขาโถ ปล่อยให้เขาไปมีโอกาสรอดชีวิตบ้างเธอ ไม่ได้หรอกในเมื่อเธอตีฉันแล้วฉันก็กลายเป็นหมูพิกกี้แทนเธอ
เฮ้ย
<laughs> อย่าไปทำเขาเลยโอ้โห คนนี้เขาแบบมีแปลงร่างด้วยเหรอโยโย่อะ
หรอ
โยโย่คือใครอะอยากเห็นหน้า
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนเขาแบบ หน้าตาแปลกๆไปนะไม่เหมือนกับโรบอกอะเอ้าเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจเราตีใครไปอะ
แค่เดินชนก็โดนแล้ว
จริงเหรอ แค่เดินชนก็โดนแล้วเหรอ เราแค่จะมาดูหน้าโยโย่เองอะ
ใช่แล้ว อือหือพี่เอกเจอแต่ลูกกระสุน
เจอไหม
เจอแต่ว่าไอ้สีทองนี่เอาไปทำอะไรได้
เดี๋ยวพี่ฝนจะกลายเป็นบอดี้การ์ดพี่เอกเอง
จะดีเหรอ
เอาโยโย่
โอ้โห มากันเต็มเลย
เฮ้ยโยโย่มาเดินผ่านเราเราไม่ได้ตั้งใจนะเราแค่จะเป็นบอดี้การ์ดพี่เอกเฉยๆพี่เอกหนีไปอย่าไปทำเขาเธอ
เต็มเลยนี่เต็ม
ได้โอกาสครั้งนี้แหละผมจะตีหัวพี่เอกให้แบนไปเลย <laughs>
นี่มีอะไรในใจวะเนี่ยโอ้โหบานเลย
เอาหนีไปหนีไปพี่เอกอย่าเธออย่าไปทำฉันขวางทางขวางทางไม่ได้หรอ
ไม่ได้พวกเดียวกันโอ้โหบานเลยไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาดี
เอาพวกเดียวกันขวางไม่ได้ด้วย อย่าไปทำเขา
ไปขวา
ปล่อยพี่เอกไปโธ่เอ้ย
<laughs> เรียบร้อย
โธ่เป็นไงพี่เอก
โอ้ย จะเอาอะไรไปส้
โอ
ู้
โหดไหมเพื่อนเราโหดนะจริงๆแล้วพี่ฝนไม่ได้ทำใครเลยนะพี่ฝนไม่อยากทำใครเลยจริงๆพี่ฝนอยากจะให้ผ่านไปทุกคนแต่แบบเขาวิ่งมาชนพี่ฝนเองอะ โหแล้วก็พี่ฝนก็พยายามแบบคอยบังพี่เอกแล้วนะนี่ไม่คิดจะพูดอะไรมั่งเลย
พูดไม่ออก
กุญแจสีทอง
เขาเจอปืนด้วยแล้วก็กุญแจสีฟ้า
เจอกุญแจสีทองไม่ขายตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน สีฟ้า
ไอ้กุญแจสีทองเนี่ยมันหาไขยากมากเลยอะ
มันน่าจะต้องปลดล็อกอะไรบางอย่างนะ
ใช่อ้าวเพื่อนเจอแล้วกุญแจสีเขียวเพื่อนได้แล้ว
แจสีฟ้าไปไหน แจสีฟ้าไปไหน
เพื่อนได้เขียวไปแล้วเพื่อนเขียวไปแล้ว
สีฟ้าไปไหนแล้วหมูเราไปไหนอะ
ไม่รู้ ในนี้ต้องมีปืนด้วยนะถึงจะยิงไอ้นี้ได้เลข000เนี่ยต้องใช้นะ
อ๋อปืนตรงนู้นดีปืน speed paint อะเพนบอลอะ
เออมาดีไหนอะ
เป๊กยังหาสีฟ้าไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหน
อันนี้กุญแจสีทอง สีทองไปไขตรงไหนก็ไม่รู้อะ
ไม่เจออะ เอ้า <laughs> มันกระจก <laughs> กระจก เดินติดกระจก
ในนี้ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีของ น่าจะเป็นเหมือนกับที่แอบอ่ะ
แล้วมันมีแค่นี้นะเราก็วนไปวนมา
นี่กุญแจสีส้มใช่ไหมเอ้าเจอแล้วพิกกี้พิกกี้ไม่เล่นหรอ
พิกกี้ยืนรอจะให้เราจบด่าน8หรือเปล่า
พิกกี้ยืนรอหรอ
เฮ้ยพี่เอกเจอไม้กระดาน
จริงหรอ ไม้กระดานต้องเอาไปไว้ข้างบน
อ๋อถ้างั้นเราเอาไม้กระดานก่อนดีกว่า
ใช่ไม้กระดานเอาไว้ข้างบน
กุญแจยังไม่ค่อยสำคัญ
ไม่มีที่ไขกุญแจสีทองหรอ หาไม่เจออะ ได้ไหม
ไม้กระดานทำไมอันเล็กแล้วมันพลาดแล้วมันเป็นอันใหญ่อะ
ใช่ ได้แค่ปืนหรอกระสุนปืนหรอหยิบไปเลย
พี่เอกมีกระสุนปืนฟึบ
ฮึบ เอ นี่กุญแจสีฟ้าเอาไปไขยัง
ยังอะดิยังไขไม่ได้เดี๋ยวให้เขาได้ปืนแล้วอะ
ได้ปืนแล้วหรอ
น้องเขาได้ปืนเพนบอลแล้วอะ
ปืนเพนบอลก็ต้องไปที่ตรงนั้นน่ะ
ใช่เราต้องไปยิงตรงนู้นน่าจะยิงแล้วได้อะไรบางอย่างเนาะ
ใช่
เดี๋ยวลองตามไปดูดีกว่า
ตามคนไหนอะ
น้องฟิง
ฟิงเหรออยู่ไหนแล้วอะ
ตรงที่ยิงแล้วมั้งเขาวิ่งไปแล้วเนี่ย ยิงแล้วนี่ไง
ยิงแล้วเหรอเจอไหม
ยิงแล้วได้อะไรไม่รู้ได้ตังค์ <laughs> ได้ตังค์เอามาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราเจอประแจกับกุญแจสีม่วง
รอเขาได้ตังค์มาเนี่ย
เอาประแจไปทำอะไรนะ
ฮะ
กุญแจสีแดงอยู่นี่เหรอ เอาประแจอะประแจ
อ๋อมันไม่ใช่ตังค์มันเป็นการ์ดสีขาว
ใช่การ์ดสีขาวมาใช้ได้
อ๋อแล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย ปัจแจเหรอปัจแจมันอยู่ตรงนี้ป่ะนี่ปัจแจอยู่ตรงนี้ป่ะ
ใช่ประแจ เอาเพื่อนไขแล้วอ่ะประแจอะ
มีกุญแจม่วงกับกุญแจสีทองอ่ะแล้วมันไปไหนแล้วรถ รถหายไปไหนแล้วไม่รู้
ประแจมาไขแล้วแน่เลยต้องเอากุญแจสีทองมา
พี่เอกเจอกุญแจสีแดงอยู่ในเซฟแต่ว่าในเซฟ
เพื่อนเอาไปแล้วไงเพื่อนเอาไปแล้ว
อ๋อ แล้วเขาไปเปิดตรงไหนเนี่ยเราหาไม่เจอ
เพื่อนไปไหนเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ดิเขาไปไหนกันน่ะ
เพื่อนไปไหนก็ไม่รู้
ไม่อยู่ตรงนี้
แล้วกุญแจสีทองเอาไปทำอะไรได้นี่ไงปืนเพนบอลเขายิงไปแล้วนี่ไง
เขายิงไปแล้วตรงนี้มีสีเขียว
ใช่จะได้การ์ดมา สีเขียวเปิดประตูนี้ไปแล้ว
เอ้าเขาไปไหนกันแล้วอะ
เขาไปไหนกันแล้วอะเพื่อน
เพื่อนออก <laughs> เพื่อนออกไปแล้วเหรอ
เพื่อนออกไปแล้วเหรอเพื่อนไม่คอยอ่ะ
แล้วไปออกตรงไหนอะ
ออกตรงไหนก็ไม่รู้ เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน เหลือเราสองคนอะ เพื่อนออกตรงไหนอะ
นั่นน่ะดิพี่เอกกำลังหาอยู่
ฮะ เพื่อนไปออกตรงไหนเนี่ย เหลืออีก4 นาที
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงนี้นะ
เพื่อน
มีหมูยืนอยู่นู่น ไม่มีอ่ะอยู่ตรงไหน
เพื่อนไปออกตรงไหนเพื่อนไปออกแล้วไง เพื่อนออกแล้วแน่เลยอะ
เนี่ยพี่เอกเห็นใครวิ่งอยู่นี่ไงน้องปลาทองวิ่งอยู่ข้างหน้านี่เอง หน้าประตูเลยอ่ะ
เพื่อนออกแล้วแน่เลยนี่ไง นี่ไง แล้วเพื่อนอยู่ไหนฟิงเกอร์ไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้ดิ
ฟิงเกอร์ออกไปแล้วแน่เลยอะ
อ้าวทำไมประตูฝั่งนี้เปิดแล้วอ่ะ พี่เอกงงกับทางมา <laughs> มันเป็นกระจกอ่ะ
มันเป็นกระจกไง แล้วเราจะไปออกตรงไหนเนี่ยนี่ไงประตูนี้
ประตูไหน
ต้องใช้ค้อน
แล้วค้อนอยู่ไหนอ่ะ
open ต้องใช้ค้อนไง แล้วค้อน2 อันด้วย โอ้ my god หาเจอไหมอะโอ้ยเราเจอตัวตลก หนีก่อน
ตัวตลกก็น้องฟิงอะดิ
ฟิงเหรอ
เออ ค้อนอยู่ตรงไหนเนี่ย
ค้อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ ออกไปก็ไม่ได้ ออกไปก็ไม่ได้หาทางเข้าก็ไม่เจอ นี่มันวนอยู่แค่เนี้ย
ใช่แต่เราอาจจะลืมทำอะไรบางอย่างไปอันนี้เขายิงแล้ว อันนี้ยังไม่มีอะไรเลย นี่เราวนดูรอบหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่เราวนดูรอบแล้วไงไม่เห็นมันมีอะไรแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ประตูนี้ก็เปิดหมดแล้วอ่ะ อ้าวหมาน้องหมายังอยู่ข้างในนี้
อืม
อันนี้เขาเอากุญแจสีขาวไปไขแล้วไง กุญแจสีส้มก็ไขแล้ว ไขหมดแล้วอ่ะพี่เอก
อืม
เหลือแต่เนี่ยเหลือแต่ค้อนทุบอ่ะ แล้วก็เนี่ยกุญแจสีทองเนี่ยที่พี่ฝนเนี่ย
น่าจะต้องทุบเข้าไปเพื่อไขอะไรบางอย่างอะเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าเราหาค้อนไม่เจอไง
แล้วไอ้ตัวค้อนเนี่ยเขาเอาไป <laughs> ใครถือค้อน
ไม่รู้ใครถือค้อนไป
อืม
ใครถือค้อนไปไม่รู้อะ
หาค้อนไม่เจอ
หาค้อนไม่เจอ มีปืน ในนี้มีปืนอยู่ พี่เอกมีลูกสุนไหมหรอใส่เข้าไปดิ
มีใส่ที่ไหนอะ
ใส่ในปืนอะ
อ๋อไปไขแล้วจะได้ค้อน อ๋อกุญแจสีทองไขแล้วได้ค้อน
ไขตรงไหนอะ
มันมีตรงนี้มันมีเนี่ยมีเฟืองอยู่สีเหลืองอะเนาะใช้อะไรเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ตรงไหนพี่เอก นั่นแหละตรงนั้นแหละมาออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกสิพี่ฝนไม่เห็น
ห้องนี้ไง ห้องนี้ไง พี่ฝนเดินผ่านไปเฉยเลย
ไหนไหน
พี่เอกติด <laughs> ติด
ในนี้หรอ
ในนั้นแหละ
ในนี้หรอ
เออ
เจอแล้ว
ตรงนั้นจะเป็นค้อนเจอยัง
เจอแล้ว
เยอะแอบอยู่หน้าประตู
เจอค้อนแล้ว ค้อนเอาไปทุบอันนั้น
ต้องไปทุบก่อน
โอ๊ยโอ๊ยออกไม่ได้ โอ๊ยอีก1 นาทีทุบแล้วทุบแล้วทุบแล้ว
ทุบแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่ทุบแล้วทุบแล้ว
กำลังวิ่งอ้อมไป
ทุบแล้ว
ตื่นได้อะไรมาได้ค้อน
ได้ค้อน
<laughs> แล้วเอาค้อนไปแงะตรงนี้มานี่ไปไหน
ไหนไปไหน
ทางนี้
เร็ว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  โอ้ยจะได้ออกแล้วเหรอ
<laughs> เออมาแล้วมาแล้วโอ้
ทุบแล้ว ทุบแล้วไขแล้วออกแล้ว
ทุบแล้ว ออกแล้ว
เย้
โอ้ยตาย
ออกแล้วโอ้ my god เอาล่ะ โอ้เห็นหน้าแล้วพากไม่ถูกเลยอ่ะ
อืม
นี่พวกเธอมัวแต่หัวเราะกันอยู่นั่นแหละหาทางออกจากที่นี่กันได้แล้วที่นี่น่ะมีแต่พวกติดเชื้อทั้งนั้น อ้าวใช่แล้วล่ะเธอน่ะเป็นคนที่ติดเชื้อหรือเปล่าไม่นะฉันไม่ได้ติดเชื้อฉันหาทางออกได้แล้วล่ะว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่กันงั้นหรออ๋อพวกเราน่ะเป็นหน่วยกู้ภัยมาช่วยผู้คนที่รอดชีวิตน่ะแล้วเธอน่ะมาทำอะไร ฉันน่ะเหรอก็หลงเข้ามาเล่นสวนสนุกที่นี่นะสิแต่ที่ไหนได้มีเหตุการณ์ฆาตกรรมอยู่น่ะ ใช่แล้วฉันได้ยินสายสืบเขาบอกมาว่าที่นี่น่ะมีหมูประหลาดหลุดเข้ามาแต่พวกเธอไม่ต้องกังวลหรอกฉันมาแล้วนี่เจ้าตัวนี้ไม่แน่คิดจะทำอะไรงั้นเหรอโอ้ตายแล้วถ้าไม่ได้พวกเธอแล้วก็ฉันต้องแย่แน่ๆเลยเอาล่ะพวกเราเหตุการณ์ชักเริ่มไม่ค่อยดีแล้วรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
พี่เอกแล้วก็น้องๆนะครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ If you like this video clip please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye. อ้าว
เอาน้องปลาทองวิ่งมาแล้ว
ปลาทองมาแล้วแล้วแล้ว
นี่เราจะปิดคลิปไปพร้อมกับพิกกี้ใช่ไหมครับ
บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บแล้วพบกันใหม่นะคะขอบคุณที่เข้ามาเล่นร่วมกันในวันนี้นะจ๊ะ